หาหแข็งน่าดูหนะูผ <c oughs> ู้หญิงนะลูกใช้ <c oughs> มือนะพี่ใช้เท้าไ <c oughs> ม่ให้เราหอนดีเยวะาเลยนะ